สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ MidoriKawa caster และตอนนี้อยู่กับพี่ซีนะคะ เอ๊ะพวกเขาเหล่านี้กำลังทำอะไรกันนะ
คุณเชื่อมั่นได้เลยนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยดียอดเยี่ยมไปเลยแถมราคาเนี่ยถูกสุดๆไปเลยนะครับ รับรองเลยว่าถ้าคุณซื้อบ้านหลังนี้ไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนครับ
ทุกคนคะดูเหมือนลูกคนที่เป็นผู้หญิงเนี่ยจะไม่ค่อยพอใจกับบ้านหลังนี้เลยนะคะแต่เอ๊ะ ใครกันนะที่ยืนอยู่ข้างหลังครอบครัวคนที่จะมาซื้อบ้านน่ะทุกคน พ่อคะใครก็ไม่รู้ยืนดูพวกเราอยู่นานแล้ว ไม่เห็นมีใครยืนเลยครับพี่พี่ตาฝาดหรือเปล่านะ จะไม่มีได้ยังไงพี่เห็นพวกเขายืนอยู่ตรงนู้น พี่นี่พูดไม่รู้เรื่องรีบเข้าไปดูข้างในบ้านกับผมเถอะ พ่อคะ หนูว่าพวกเขาอยากจะคุยกับเรานะ
เออขอโทษนะครับ ผม มีเรื่องอยากจะคุยกับพวกคุณสักครู่ได้ไหมครับ
พ่อคะ
อ้อสวัสดีครับคุณผู้ชายไม่เจอกันตั้งนานเลยนะครับ <coughs> โอ้ วันนี้พอดีว่าผมติดธุระด่วนนะยังไงก็ขอตัวก่อนนะครับ
ขอบคุณนะคะฉันชอบบ้านหลังนี้มากเลยค่ะ นี่พี่สาวถึงแม้ว่าเราจะเพิ่งเจอกันแต่ก็ขอต้อนรับสู่บ้านหลังนี้นะ ขอให้พี่อยู่อย่างมีความสุขในค่ำคืนนี้ อะไรกันเป็นบ้าหรือเปล่าอยู่ดีๆก็มาพูดอะไรก็ไม่รู้ทุกคนคะพี่ซีคิดว่าบ้านหลังเนี้ยมันต้องมีพลังงานอะไรบางอย่างแน่ๆเลยแล้วดูครอบครัวนี้ซื้อบ้านราคาถูกขนาดนี้ แล้วเพื่อนบ้านก็ดูแปลกๆอีกด้วยเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อนะ เป็นครอบครัวที่ประหลาดมากๆเลยพ่อคะหนูอยากจะกินขนมอะ พ่อพาหนูไปซื้อขนมได้ไหมคะ
ได้สิลูกแต่หลังจากที่เราเก็บของเสร็จแล้วนะ
ที่รักคะฉันภูมิใจในตัวคุณมากๆเลยถึงแม้ว่าบ้านหลังนี้จะราคาถูกแต่ว่ามันสวยมากๆเลยค่ะมันจะเป็นบ้านที่ดีของเรา เฮ้ยผ่านไปแป๊บเดียวถึงเวลากลางคืนแล้วค่ะทุกคน อุ้ยอยู่ดีๆก็มีหมอกอะไรลอยมากันละเนี่ย พ่อคะหนูว่าเตียงมันเล็กไปหรือเปล่าคะเนี่ยโอ้ยอึดอัดจังเลย ใจเย็นๆสิจ้ะลูกเราเพิ่งย้ายมาวันแรกก็ต้องอดทนแบบนี้ก่อนนะไว้พรุ่งนี้ ตายแล้วคุณทำไมแผ่นดินไหวแบบนี้คะเนี่ย
ไหวอะไรคุณ
คุณคะคุณได้ยินเสียงอะไรไหมคะ เสียงอะไรคุณผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย คุณคะ ข้างนอกนั่นเฮ้ยทุกคนบ้านลอยได้เฉยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนมันมีตัวอะไรบางอย่างยกบ้านหลังนี้ขึ้น เฮ้ยไอตัวนี้มันน่าคุ้นๆแล้วดูดิเหมือนมันจะจับคนในบ้านกิน ทุกคนมุมซ้ายมือนั่นมันครอบครัวนั้นนี่นา พ่อฮะพ่อว่ามันจะอิ่มไหม อืมพ่อว่ามันอิ่มอยู่แล้วล่ะลูก <laughs> นี่มันเรื่องราวบ้าอะไรเนี่ยโอ้โหทุกคนคะในเกม Roblox เนี่ยมีตัวละครของ Trevor Henderson แต่ว่ามันไม่ใช่ Trevor Henderson แบบที่เราเคยรู้จักอ้า ดูอย่างตัวนี้ดิทุกคนมันคือ Cartoon Cat คอยาวไอ้ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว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 นี่มัน Cartoon Cat เวอร์ชันอะไรเนี่ยโอ้โห มองไกลๆนึกว่ายีราฟสีดำ โอ้โหทุกคนพี่จะเจอตัวประหลาดอะไรอีกหรือเปล่าเนี่ยโอเคค่ะอันนี้นะคะเรามาหลบอยู่ที่ใต้สะพานแล้วใต้สะพานจะมีตัวอะไรไหมนะโอ้ย นี่มัน อะไรเนี่ย หนอนฟันเหลืองค่ะพี่ นี่นายได้แปรงฟันบ้างหรือเปล่าเนี่ย ไปกันต่อเลยดีกว่านะคะทุกคนพี่ซีไม่แน่ใจว่าเรามาโผล่ที่ไหน โอ้โหดูแล้วนะคะทุกคนมันสว่างผิดปกตินะเนี่ยอย่าบอกนะว่า น่าจะใช่นี่ไงทุกคนตัวนี้ใครรู้จักบ้างคะ เจ้าตัวเปรตที่มันมีหลอดไฟอยู่บนหัวเปรตหัวหลอดไฟ
Run.
โอ้โหนี่เราวิ่งมาโผล่ที่ไหนกันเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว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 นั่นมัน Cartoon Dog เหรอทำไมหน้าตาเป็นแบบนั้น อ๋อนี่มันผิดเพี้ยนไปหมดเลยครับพี่ ดูหน้าตามันดิ นี่มัน Cartoon Dog อะไรเนี่ย โอ้โหทุกคนมันผิดเพี้ยนไปหมดเลยนะคะพี่ไม่แน่ใจนะว่าตัวต่อไปจะเป็นอะไรแต่ว่าดูจากสภาพแล้วสีแบบนี้นี่มัน Costume Man นี่นาโอ้ยมันกำลังกินหมาคอยาว เฮ้ยมันเหมือนกับว่าที่นี่มันเป็นสวนสนุกเลยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งจับโอ้ยโอ้ยแล้วนี่อะไรอีกเนี่ยโอ้โห ตัวอะไรเนี่ยเออพี่ครับ นี่มันเดอะแลม
ฉันมาทำอะไรที่นี่
เฮ้ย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 ทุกคนมันวิ่งมาหาพี่แล้วหุยหุยรีบขึ้นไปหลบก่อนดีกว่านะคะเฮ้ยดูก่อน มันไต่ตามขึ้นมาได้ โอ้โหยังเก่งทุกคนแต่เฮ้ยมันขึ้นมาได้แค่นี้นะคะวายวายวายทำอะไรฉันไม่ได้หรอก <laughs> เมื่อกี้นี้กล้าดียังไงถึงดูถูกฉัน <laughs> สมน้ำหน้า ทุกคนคะในแมปนี้เนี่ยมีตัวละครของ Trevor Henderson เกือบจะครบหมดเลยนะคะอย่างอันนี้เป็นชารีโอ้โหอะไรเนี่ย <laughs> ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนี่มันคือตัวเป็ดกาบกาบเลยนะเว้ยทุกคนโอ้โห บางทีก็ตลกเกินอ่ะไหนดูตัวต่อไปดิมันมีหลายตัวมากเลยนะคะทุกคนดูอย่างอันนี้นะคะอันนี้ <laughs> หุยหุยอันนี้เหมือนอยู่ทุกคนตัวใหญ่อยู่นะคะ แต่ว่ามันฟันอะไรอยู่ข้างบนเนี่ย <laughs> มันจะโจมตีอะไรข้างบนเล่าอุ้ยมีตัวเล็กด้วยทุกคนอุ้ยอุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วทุกคนอุ้ยมากันเป็นกองทัพ ใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นโอ้ วายวายวายทำอะไรไม่ได้หรอกพี่ครับอย่าไปดูถูกพวกมัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วหลบก่อนครบมาตรงนี้ อะไรคะพี่โอ้ยดูดิทุกคนหน้าตาเหมือนเอเลี่ยนเลย โอ้โหยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะทุกคนนี่นอกจากส่วนนี้แล้วนะคะยังมี Day สิบเจ็ดอีกด้วยแต่เอ๊ะทำไม Day สิบเจ็ดยืนนิ่งไม่ขยับเลยนะคะจะว่าไปแล้วนะคะก็เหมือนเหมือนกันนะ Roblox เนี่ยเขาก็มีเสน่ห์ในแบบตัวของเขาเนอะถ้าเป็น Garry Mod มันก็จะเหมือนจริงกว่านี้นะคะแต่อันนี้ก็ดูน่ารักดีนะ แล้วดูทุกคนตัวละครขนมาเพียบเลยด้านนี้ก็มีนะคะมีหลายแบบมากๆค่ะทุกคนถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นแบบนี้นะคะสามารถเล่นได้ในลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยและเมื่อเล่นจบแล้วนะคะชอบตัวละครไหนมากที่สุดก็อย่าลืมอย่าลืมเม้นบอกกันด้านล่างใต้คลิปด้วยนะโอ้โหมีเปรตอัปเดตใหม่ด้วยเฮ้ยมีนิวล่าสุด ทุกคนดู มีหมดเลยตัวกินเหรียญก็มาเฮ้ยตัวกินเหรียญยังไม่มาเว้ยทุกคนเขาบอกว่า coming soon นะคะทุกคนแต่ว่าตรงนี้ค่ะมีการ์ตูนเกอร์นะคะหรือว่าโยโย่อะเข้าไปดูหน่อยสิ อุ้ยนี่ไงทุกคน มันเป็นการ์ตูนนะคะรู้สึกว่าจะหลุดออกมาจากทีวีด้วยล่ะแล้วดูทีวีพังพินาศหมดเลยทุกคน แล้วตัวนั้นมันอยู่ไหนอะนี่ไงอุ้ยอุ้ยอุ้ยยังหยองอะทุกคนมาแล้วมาแล้วเฮ้ยน่ากลัว ไหนไหนไหนขอดูอีกตัวหนึ่งดิ โอ้โห มีให้เลือกเพียบเลยนะคะทุกคน เอ๊ะ แต่มันมีอยู่ตัวหนึ่งนะคะ ที่พี่เห็นแวบๆค่ะ หน้าปกมันไม่เหมือนเพื่อนเพื่อนตัวอื่นๆของมันเลยค่ะ บางทีมันก็จะมีอะไรเด้งแบบนี้ขึ้นมานะคะ แต่ก็ไม่ต้องไปสนใจค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ The Country Road ขอเข้าไปดูหน่อย เฮ้ย มันเหมือนเป็นทะเลทรายเลยนะทุกคน แล้วมันก็มีใครบางคนยืนอยู่ มันใช่ตัวละครนะหรือเปล่า เฮ้ย มันเหมือนจะเป็นคน แต่ก็เอ๊ะ ใช่ปะเฮ้ย ว้ามาอีกที่เฉย โอ้โห ตัวอย่างใหญ่ทุกคน ดู ดูหน้ามันดิ โอ้โห ทุกคนขอเดินไปดูใกล้ๆหน่อยแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะอ้ายมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ถนนนี้เป็นของข้าเข้าใจป้า
และสำหรับใครนะคะ ถ้าเกิดว่ากดลิงก์ที่ด้านล่างใต้คลิปแล้วนะคะ ไม่สามารถเล่นเกมได้ให้ทุกคนนะคะ พิมพ์ชื่อคลิปอันนี้เลย นี่นะคะ มีหัวกะโหลกแบบนี้นะคะทุกคน ถ้าเกิดว่ามีการอัปเดตอะไรยังไงนะคะ แล้วอยากให้พี่ซีเล่นต่อก็สามารถเม้นบอกกันได้นะคะ วันนี้พี่ซีขอตัวไปวิ่งหนีเหล่าตัวละครที่ผิดเพี้ยนก่อนแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน รักนะ จุ๊บจุ๊บ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะ ด้วยความปรารถนาดีจากพี่ซีเองจ้า